บ่าวบ้านใดโทรมาเกี่ยวข้าวซอยรถว่ะ <laughs> สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยเนาะก็ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วพี่น้องก็สิเข้าห้าโมงแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังขึ้นแต่หน้าให้หน้านะ กับมาโอ้มาล้มทั้งน้องเอพี่ทั้งหน้าสาวเต็มเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังฮ้อนๆอยู่ว่าซั่นเนาะ
แม่น ยังนอน
สบายดีเด้อน้องเอ
โดยสบายดี
โอ้ยกินหยังเด้สิได้เย็นๆเนาะหมา
โดย
หมาเจ้าบ่
แม่น
งามเนาะหมาเนาะ ตีมันกว่า <laughs> เจ้าก็ได้ ได้ยินข่าวคือว่าอั่น ฮักบ่สมหวังบ่เป็นได้ใดโอ้ยเนาะ
โดยแม่น หักบ่สบาย
บ่แม่นไห้ฮอดหา
ก็เลยอกหักว่ะ
บ่แม่นไห้ฮอดหามื้อหาคืนมันบ่
บ่ได้ฮอด
เออ
มือหนึ่งนั่นแหละ
อืม ให้เพราะว่ามันตามใจเนาะ
โดยมันตามใจก็เลยอกหัก ไม่น่าวินตาว่าอกหักเลยก็เสียใจอกหักก็พอดี
ความรู้สึกแบบว่ามัน เป็นไปบ่ได้ก็เลยอั่นคิดมาแล้วก็น้ำตาไหลเนาะ
โดย โดยขึ้นไปขึ้นมาก็น้ำตาตก
โดยเพราะว่าคือคิดฮอดอ้ายเพิ่นในกะปานนั้นเนาะน้องแอเนาะ
โดยอีหยังอีหยังเพิ่นก็ผากมาทุกสิ่งอย่างก็สิว่านี่
แม่น
บอกไปประมาณน้ำตาขึ้นมาอยู่
<laughs> กั้นบ่ไหวกั้นบ่ไหวบ่
โดยว่าไปประมาณแห้งเศร้าแห้งน้ำตากั้นขึ้นมาอยู่น้ำตาตกไว้
แฮ่ง แม่นแม่น มันมันก็เป็นตาเศร้าอยู่น้องแอแต่อ้ายก็ยังแบบว่า
โดยแม่น
น้ำตาอยากออกคือกันเดะ
โดย
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นนี่ก็เนาะ
โดย
คือมัน
เพิ่นเป็นคนดีหยังเพิ่นกระทงทุกสิ่งอย่างก็สิว่านี่
แม่นคือเพิ่นนี่ก็
ก็เลยน้ำตาตก
อยากมาอยากมายากบ้านเราเนาะมา
โดยแม่นมันมากมายากพุ่นนะ
แบบว่า แม่นเงินคำก็บ่ได้
โดย
คือน้องแอสิไปก็ไปบ่ได้เพราะว่า
โดยไปบ่ได้ค่าแม่ค่ะกับค่าลูก
แม่น แม่น คือแม่นี่ก็ถ้าน้องแอตัดสินใจไปนี่เลาว่าเลาสิผูกคอตายบ่
โดยแม่น เพิ่นเอาไปผูกคอตาย
<laughs> นี่ อันนี้ก็เห็น
ไปแล้วเทื่อนึงก็สิว่านี่
โอ้เพิ่นเคยไปเทื่อหนึ่งแล้ว
โดยไปแล้วเทื่อนึง้เพิ่นก็จับอิหยังมาเพิ่นบ่ได้อยู่โรงเทือนดอก
โอ จับเชือกไปอีก
โดย
โอ้เนาะ
บัดนี้บ่เฮ็ดคือเก่าเฮ็ด
อืม
ทำไมอัน อยู่นำแม่บัดนี้ว่ะตัดใจอยู่นำแม่อย่างเดียว
โอ้ ก็ นี่ก็มีเหตุผลคือกันเนาะ
โดย
เพราะว่าคิดฮอดทั้งนั้นทั้งนี้คือกันพี่น้องเอ้ยเป็น
โดยฮอดทั้งนั้นทั้งนี้แหละ
เป็นห่วงเบิดคู่ทางเนาะ
โดยเป็นห่วงคือกับทาง
เพราะว่าทางลาวนี่ก็ปะแม่บ่ได้คือว่าแล้วเพิ่นก็
โดยแม่น
เคยเสียใจเทื่อหนึ่งแล้วแม่ก็เนาะ
โดยแม่เคยเสียใจเทื่อนึงแล้ว
น้องแอไปทางว่าสิไปไสตะกี้นะ
พี่ไปอยู่เมื่ออยู่บ้านผัวแฟนเด้เพิ่นขอมาเฮือนอยู่
เออ แฟนเก่าตะกี้พุ่นบ่
โดยแม่นเพิ่นดาวตะกี้เพิ่นแหละ
อืมลาวก็เลยเคยเคยนั่นแหละแล้วก็คิดย้านน้องแอไปบ่กลับ
โดยแม่นได้ยังยันขึ้นไปขับหั่นแหละ
<laughs>
เลยเราบ่ให้ไป
โอ้เราเพราะว่าเราเคยถือมาแล้วเนาะ
โดย
อืม
เคยถึกมาแล้วยันถึกอีกเพิ่นยังได้ปะด่านอยู่ผู้เดียว
อืมจังพอแล้วจังห่วงจัง
โดย
บ่อยากให้ไปทางใด
แล้วบ่าวก็ยังเลี้ยงกุ้มพุ่นนะ
อืมอืม ก็บ่ติลาวแหละรับเนาะ
โดยแม่น
ผู้ใดเป็น
คิดไปคิดมาคอยนำเพิ่นแน่ คอยนำเพิ่นแค่นคอยนำอ้ายชายแน่
แม่นนะ
คอยสองทางเลย
ฮะจั่งใดก็เฮาก็บ่ได้ผิดบ่ได้เลวกันเนาะด้วยความบ่หยังมันไปบ่ได้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดยไปบ่ได้
คือมัน
แต่ว่ามาที่นี่น่ะได้อยู่มาบ้านนี่ว่ะ
อืมโอ้แต่มีโอกาสแล้วก็สิได้มาอยู่ดอกเนาะ
โดยโดย
มาเยี่ยมทั้งครอบครัวน้องแอ
แม่น
เป็นแนวใดซะเป็นอ้ายเป็นน้องกันนี่แหละเนาะ
โดย
ฮักแพงกันคือเก่าหั้นแหละ
ฮักแพงกันคือเก่าแหละ
สักวันหักสิ
สักวันเจอกันปะ
แม่นแม่นแม่นสักวันหักสิไปได้มาได้
เดี๋ยวขึ้นมาดินบ้านอยู่พุ่นละ
แม่นแม่นสิพ้อกัน
โดย
อันนี้ก็ได้อ้ายก็เสียใจนำแฮงๆน้องแอเอ้ย
โดย
<laughs> โอ้ยเนาะว่าว่ามาแล้ว
นอนทำบ่ดับเลยมื้อน่ะวะ
<laughs> คิดหรือตน
เพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งกับเพิ่นว่านอนบ่หลับมื้อนั้นน่ะน้ำตาตกคือเบิดคืน
อืม แม่นแม่น
โทรมาก็แต่สี่โมงมื้อน่ะ
บ่อ้ายก็แบบว่าเศร้าใจคือกันนะแบบ
โดย
น้ำตาตื้นในอ้ายก็ได้
เว้ามาแล้วน้ำตากั้นบ่อยู่มื้อนั้น
มื้อนี้เด้อซะ
มื้อนี้บ่เป็นหยัง
ก็เข้าใจเลยเนาะ
โดยเข้าใจแล้วมื้อนี้
โดยโดยได้ระบายออกก็ถือว่าเบาบางไป
โดยแม่น
อืมมื้อนี้น่ะมาเกี่ยวข้าวซอยน้องเต็ม
โดยปัญหามาเกี่ยวข้าวน้ำเพิ่นมื้อนี้
จักไร่ได้
จักบ่ได้รับ
โอ้ก็ได้หลายไร่เติบแล้วเนาะ
โดยได้ได้ให้อยู่
อืมก็คือทางอ้ายเพิ่นนี่ก็โทรมาอยู่บ่คุมื้อนี้ก็ได้
โทรมาอยู่เว้นอีกเพิ่นก็โทรมาหาเพิ่นว่ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่กินแล้ววะ
แหน ก็เฮ็ดแนวใดคุยกันไปนี่แหละเนาะ
โดยคู่กันไปก่อน
ถึงว่าสิบ่ได้เป็นแฟนกันก็ได้
โดยโดย
สักวันหากสิเป็นไปได้อยู่บ่จัก
แม่น
<laughs>
ก็ยังบ่ฮู้เลย
อนาคตทางหน้าเนาะ
โดย
ขอแต่ว่าฮักแพงกันคือเก่าเป็นพี่เป็นน้องกันไปเรื่อยๆ
แม่นฮักแพงกันคือเก่าเลย โดย
เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังไปนำบ่ได้เนาะสักวันหัก
โดยไปนำบ่ได้
สักวันหักบ่แน่เนาะน้องแอเนาะ
โดยแม่น
เพราะว่า
สักวันก็สิไปได้
แม่นพอดีเฒ่าพอดี
โดย
<laughs> เพื่อสิไปได้ <laughs> อ่าอันนี้ก็บ่ว่ากันอิงตามเนาะ
โดย โดย
อิงตามมันเป็นไปพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้เนาะเห็นเพิ่นมื้อนั้นโอ้ยอ้ายก็โอ้ยรู้สึกเออ
เว้าไปมาน้ำตาตกกั้นบ่อยู่พุ่นน่ะ
เพราะว่าทางลาวนี่ก็
แม่น้องมินตาก็บอกให้เกินพุ่นน่ะ
เพราะว่าทางลาวนี่ก็ได้ซอยทั้งน้องแอนี่ก็ถือว่า
โดยมันซอยมาหลายอย่างนี่สุน่ะอีหยังเป็นข้าวเป็นน้ำเป็นชูสองข้าวสับมันก็ส่งมาหลายเป็นรถสองรถถีบ
แม่น เพราะว่าเราเคยพึ่งพาอาศัยแล้วโลดแบบว่าเราได้ได้บ่สมหวังโลดเราก็
โดยแม่น
เราก็แบบว่าแบบมื้อหนึ่งนี่แหละเนาะแปลนเป่าแบบมื้อหนึ่งแหล้ว
โดย โดย
ความรู้สึก
เพิ่นว่าไปว่ามาสะอื้น
<laughs>
กันบ่อยู่
โอ
ว่าไป้มาค่อยอีหยังเงินค้ำเป็นเงินค้ำแล้วก็ได้เพิ่นเด้เพิ่นส่งคู่เดือนข้าวน้ำ
ย บ่เป็นหยัง เออเด้อให้เข้าใจกับ
โดย
ที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นน้องแอเอ้ยเพราะว่าผู้ใดก็บ่อยากให้มันเป็นดอกเนาะ
โดย โดยบ่ให้มันเป็นหั่น
ผู้ใดก็อยากสมหวังทั้งนั้นแหละ
โดย
เพราะว่าเราก็
แม่น
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละเนาะ
โดยแม่น
เพราะว่าเราก็เข้าใจอยู่
โดย
เฮ็ดแนวใดมันบุญยังบ่ฮอดซั้นล่ะวะ <laughs> แม่นแม่นแม่น
โดยบุญยังบ่ถึงกัน
โอ้กินข้าวเที่ยงกับหยังมาเกี่ยวข้าวมื้อนี้
แกงกบ
แกงกบ
แกงกบตำมักแตง
<laughs> กินอาหารบ้านๆเท่านี้แหละเนาะ
โดยแม่น
ปะแกงหน่อไม้แล้วบ่บัดนี้
เพิ่นว่าบ่อื้อเพิ่นสิแกง
โอ้
เปลี่ยนอาหารเพิ่น
บืนกันมาอีก
โดย
เออก็ถือว่าก็ยังคุยกันธรรมดาเนาะ
โดย
ถึงเฮาสิไปหากันบ่ได้ก็เนาะ
โดยแม่น
ยังฮักยังแพงนับถือฮักแพงกันคือเก่า
โดย โดย
เฮ็ดจั่งได้เสียเนาะ
โดย
พุ่นแหละ จนรอฮอดอัน <laughs> งานฮอดข้าวบุญฮอดยอดเกี้ยวพุ่นแหละน้องแอเอ้ย
โดยดอตรงนั้นเพิ่นมาหาพอได้
เนาะ
โดย
เห็นอยู่ว่ารูปห่างเพิ่นก็ได้
บ่บ่เห็นเพิ่นเห็นแต่เก่า
รูปหั้นใด
โดย
เอ้า
บ่เห็น เห็นแต่พระเพิ่นเก่าหั่นแหละ
โอ้เออทางลาวนี่เคยบวชเป็นพระบ่
โดยแม่น
โอ้จังพอเสียงแล้วจัง
โดย
เย็นๆเนาะ
โดย
เสียงแล้วจังพอจังนิ่มๆได้
แต่ว่าให้เพิ่นส่งรูปมาเพิ่นก็บ่ส่งมาให้เบิ่ง
อืม
เพิ่นว่า
อ้ายเห็นอยู่อ้าย
โดย
เพิ่นส่งมาทางของแม่มินตาได้รออยู่ได้
โอ้
โอ้น้องแอบ่เห็นเนาะ
โดย เห็นอยู่ว่านี่คุมไปคุมมาคุมไปคุมมา
เอ้ยเปิดกล้องบ่
คุมไปคุมมาเพิ่นให้นั่น
เปิดกล้อง
ให้เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง
เออเห็นอยู่
โดย
แหน่เบาแต่บ่เห็น
ส่งมาแล้วเห็นว่าในคุมให้เพิ่นส่งมาให้เบิ่งเห็น ก็เพิ่นส่งมาให้เบิ่งว่า
อืม
เพิ่นว่าบ่ให้พวกอันที่ถูกก็ฮู้เด้อเพิ่นได้
เออ <laughs> โอ้ยก็มีแต่อ้ายนี่แหละฮู้บ่มีไผฮู้ดอก
ก็เลย โดย ก็เลยเพิ่นส่งมาให้เบิ่งว่านี่
ก็ธรรมดาได้เราก็ได้
โดยแม่น
เป็นตาคิดฮอดเราอยู่
ไอ้แบงว่าไอ้แบงว่าคุณเบียดแก้ว ไอ้แบงเห็นถือหมวกทหาร
เห็นแล้วก็แบบ เศร้าๆเนาะเราก็ได้
โดยแม่น
เห็นแล้วแล้วก็รู้ตนสงสารเพิ่น
โดย
เฮ็ดแนวใดซะเนาะ
โดย
ก็บ่เป็นหยังดอกน้องแอเอ้ย
โดยคุยไปเรื่อยๆกับเพิ่นเลย
แม่นเฮาอยู่ถึงสิอยู่ไกลกันก็หัวใจเฮาอยู่ใกล้กันอยู่
โดยแม่น
ฮักแพงกันคือเก่าเนาะ
โดย
เห็นหน้าเห็นตากันทั้งโทรศัพท์นี่แหละ
โดย
คุยกันได้ยินเสียงก็พอแล้ว
ได้ยินเสียงก็พอใจแล้ว
คือเราก็ มาบ่ได้เฮาก็ไปบ่ได้บ่
แม่นไปบ่ได้คุยทุกคนไปบ่ได้นำกัน
แม่นๆ โอ้ยเนาะ บัดนี้ก็สิก็สิยากแหน่เด้อเนาะน้องแอเป็น
โดยยาก
หาเงินหาคำก็ได้เนาะ
โดย
แต่เก่าก็ได้ทั้งอ้าย
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำจังซี่แล้ว
แม่นแต่เก่าก็ยังพอได้อ้ายเพิ่นช่วยซื้อปลาแดกแป้งนัวนำ
โดย แม่น
บัดนี้ก็อ้ายเพิ่นก็ ก็ดนๆเทื่อหนึ่งอยู่ติบัด
โดยแม่นโดนเทื่อนึงบัดนี้
เพื่อเพิ่นสิได้ผากเฮ็ดเงินเฮ็ดงานเนาะ
โดยแม่น
บ่ว่ากันจั่งใดก็ยังฮักยังแพงกันคือเก่าหั้นแหละ
โดย บ่ได้ว่าหยังเพิ่นเลย
<laughs> มีแต่คิดฮอดเพิ่นแหล้วเนาะ
โดย
สงสารเพิ่นได้อ้ายก็ได้
แม่น สงสารเพิ่นแหละ
สงสาร เพราะว่า คือบ้านเรานี่ก็มา อยู่ก็ต้องใช้เงินหลายหั้นนะเนาะ
แม่นที่บ้านมันก็หลาย
คือ แม่น เพราะว่าเฮ็ดใบทะเบียนสมรสสมรสแหน่ก็มันนี่ก็ได้ คือทางอ้ายเพิ่นนี่ก็ มีโคกหนองนาบ่ทางเพิ่นน่ะ
โดยแม่นอยู่
โคกหนองนาเพิ่นว่าสิเอาน้องแอนี่ไปอยู่นำ
โดยแต่ว่าไปเพิ่นบ่ได้โดยเพิ่นไปดำเดือนดำหยังปันเพิ่นได้อยู่อ่ะบอกพี่
ไปช่วยเวียก อืมคือว่าแต่ทางน้องแอก็บ่มีผู้ใดเนาะ
โดยแม่น
แต่ว่าทางหน้าน้องแอนี่ก็ยังปะเป็นโคกเป็นดอนชื่อได้พี่น้องเอ้ยผู้มื้อนี้ก็ได้
แม่นป้าเป็นโคกเป็นดอน
เออ
บ่มีผู้พาเฮ็ดเพื่อสร้าง
ผม แม่นที่แรกก็ว่าสิท่าอันผู้บ่าวนี่แหละเนาะ
โดย
ว่าสิท่าผัวนี่แหละ
โดย
ท่าแฟนนี่แหละมาช่วยมาเฮ็ดมาสร้างก็ได้
นี่ไปนำกันบ่ได้
แม่นอยู่ไปจั่งซั้นแหละคือเคยอยู่เนี่ยเนาะ
โดยอยู่ไปจังซี่แหละโดยเคยอยู่แล้วก็อยู่ไปตามชาติภาษาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแบบนี้แหละ
รับจ้างรับบายไปวันๆพอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
โดยแม่น แม่น
โอ้ยเนาะตอนนี้ก็มืดค่ำๆเลยพี่น้องเอ้ยก็
โดยมือคำๆไปเตรียมเหมือนกัน
ทางน้องแอเพิ่นก็จะเดินทางกลับ
โดย
เพิ่นแหละเข้าไปบ้านเพิ่นแหละเนาะ
แม่น
สำหรับมาฮอดนี่แล้วก็ทางอ้ายก็ขอแสดงความขอบมุกขอบใจนำน้องแอหลายๆ
โดยสบายดี
โดยสบายดีเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อน้องแอเด้อโดยอยู่ดีมีแฮง
โดย